สวัสดีครับทุกท่าน ที่ติดตามชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมจะพาทุกท่าน มาดูบำนาญระยะยาวของผม นั่นคือการทำสวนป่า ทำไมถึงเรียกว่าบำนาญ การปลูกป่าของผม ไม่ได้เน้นการขายเนื้อไม้อย่างเดียวครับ การขายเนื้อไม้อย่างเดียว ต้องใช้ระยะเวลา 20 ปี 30 ปี แต่ระหว่างทางในการทำสวนป่ารอขายเนื้อไม้ ผมสามารถหาประโยชน์จากการปลูกป่าได้ เช่น ใบไม้ที่ผมทับถมทำเป็นปุ๋ยทำให้ดินดีขึ้น ก่อนหน้าที่ผมจะปลูกต้นไม้ พื้นที่แห่งนี้เป็นท้องนา ใช้สารเคมีเยอะทำให้ปลูกพืชผักผลไม้ไม่เจริญเติบโต ใบไม้นี่แหละครับ ที่จะช่วยผมบำรุงดินให้ดินร่วนซุย และสามารถปลูกพืชผักผลไม้ได้ ผมใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติ ใบไม้ที่ทับถมกันเยอะๆ สามารถทำเป็นปุ๋ย ไปใช้ในสวนป่าร้อยล้านได้ ถ้าเราทำได้มาก ปุ๋ยอินทรีย์สามารถจำหน่าย แทนปุ๋ยเคมีได้ การที่จะนำปุ๋ยอินทรีย์ไปขาย เราก็ต้องใช้ใบไม้ ใบหญ้า วัชพืชต่างๆ มาหมักทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ใส่ถุงขาย จะทำให้เรามีรายได้ในแต่ละสัปดาห์ได้ ต้นไม้ที่ผมปลูก มีหลายชนิด มีพยุง สัก มะค่า กันเกา และยางนา และไม้อื่นๆอีก การตัดแต่งกิ่งไม้ จะทำให้ต้นไม้ตรง ต้นใหญ่ ได้ราคา เราสามารถใช้กิ่งไม้ทำเป็นฟืน หรือเผาถ่าน ใช้ในครัวเรือน ลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเชื้อเพลิงในครอบครัว การเผาถ่าน เราสามารถทำเป็นน้ำส้มควันไม้ ใช้ไว้ในสวนป่า แล้วก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ ถ่านที่เผา นำไปขายใส่ถุง ถุงละ 20 บาทหรือ 30 บาท นำไปขายได้ จะได้มีเงินทุนหมุนเวียน ในครั้งหน้าต่อไป ต้นไม้ ยางนาที่ผมปลูกไว้ ผมได้ลงเห็ดเผาะ เห็ดโคลน ถ้าต้นไม้เจริญเติบโต มีความชุ่มชื้น ก็จะทำให้เกิดเห็ด จะทำเป็นแหล่งอาหารที่ดี ในของสวนยางได้ การปลูกป่า สามารถหารายได้ จากป่าได้ สิ่งที่สำคัญที่สุด เราสามารถลงทุนครั้งเดียว แล้วหาประโยชน์จากป่า ได้ตลอดชีวิต วันนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชม ที่ติดตามชม ทางช่องสวนป่าร้อยล้าน ป่าไม้ที่ผมปลูก จะทำให้เรามีอากาศที่บริสุทธิ์ ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ ฝนตกต้องตามฤดูกาล วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามชม